สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ เราจะไปชมนะครับ พระสมเด็จที่มีเนื้อเขียวนะครับ แต่ที่จะเหนือไม่มากกว่านั้นเนี่ยคือว่า เราจะไปชมนะครับ พระนางพญาที่มีเนื้อเขียวด้วยครับ เป็นพระนางพญาที่อยู่ที่นครไทยครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่ง พระชุดนี้นะครับ เป็นพระที่อยู่ใน ที่นครไทยนะครับ ที่วัดกลาง ผมมีโอกาสได้มาเกือบ 20 ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเองนะครับบวชอยู่ที่วัดสะเกษนะครับ โดยมี เจ้าพระคุณนะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนโนนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์ให้ แล้วก็ในระหว่างที่บวชอยู่นะเป็นบวชระยะสั้นนะครับ ท่านก็ แนะนำว่า ถ้าไปพิษณุโลกเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ไปที่วัดนี้เผอิญว่าช่วงที่บวชเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยที่พิษณุโลกนะครับ ที่วัดราชบุรณะเนี่ย มีการปลุกเสก พระ นางพญานะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสนะครับ ตามนะครับท่านเจ้าคุณที่เป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็รักษาการเจ้าวาดอยู่นะครับ ก็ ไปที่นั่นนะครับ แล้วก็เลยมีโอกาสไปที่นครไทยครับ แล้วก็ ไปเจอกรุพระชุดนี้ครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ สมเด็จพระอาจารย์เกี่ยวนะครับ หรือเรียกว่าสมเด็จเกี่ยวนะครับ ท่านก็ บอกว่าที่พิษณุโลกนะครับ มี ต้นนะครับจำปาขาวนะครับ อายุ 700 กว่าปีนะครับ บอกว่าถ้าไปนะครับก็ให้แวะไปที่นี่ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเพิ่นเรา มีงานนะครับ ปลุกเสกพระนางพญานะครับ ที่วัดราชบูรณะ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ วัดใหญ่นะครับ พระพุทธชินราชนะครับ ผมก็มีโอกาสไปนะครับ ร่วมอยู่ในพิธีด้วยตอนนู้นเลยนะครับ นานละ นะครับ แล้วก็เลยมีโอกาสได้แวะไปที่นครไทยครับ ที่วัดนี้นะครับมีต้นจำปาครับ ซึ่งมีสีขาวนะครับ แล้วก็มีอายุ 700 กว่าปีครับ โดยเรื่องราวนั้น บอกว่า ปลูกนะครับมาตั้งแต่สมัย พ่อขุนบางกลางเท่าครับ หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับปฐมกษัตริย์สุโขทัย โดยที่บริเวณนั้นนะครับเป็นบริเวณที่มีการ นะครับซ้อม เตรียมรบนะครับสำหรับไพร่พลนะครับ ที่จะนำไปสู้รบกับขอมนะครับ ซึ่งตอนนั้นขอมเนี่ยได้ ยึดศรีสัชนาลัยนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปปฏิปต่อกับบันทึกต่างๆของฝรั่งเศสด้วยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเล่าประมาณนี้ไปก่อนนะครับ โดยนะครับ พ่อขุนบางกลางเท่าหรือพ่อขุนศรีอินทราทิตครับก็รวบรวมกำลังคนฝึกซ้อมครับ โดยมีเพื่อนที่เป็นพ่อขุนผาเมืองนะครับนี่ท่านก็ต้องรวบรวมไปรบซึ่ง เราพบว่านะครับ ที่วัดนะครับมีทั้งพุทธรูปโบราณพุทธสำริดและอีกหลายๆอย่างครับที่อยู่ในยุคนั้นและแม้แต่นะครับ กรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านเคยเสด็จมาที่นี่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรามีการพบนะครับคือก็ไม่ใช่ผมนะเป็นที่วัดนะครับ พระ ที่เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยทรงสามเหลี่ยมนะครับ หรือที่เราเรียกว่าพระนางพญานะครับโดยที่มีเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเขียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าเนื้อเขียวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง อยู่ในกรุ และกรุนั้นก็เป็นดินนะครับที่ค่อนข้างจะแข็งเป็นดินลูกรังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีพระมาให้ดูแล้วก็เดี๋ยวอาจจะได้อธิบายหรือดูไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก่อนที่จะไปชมพระกันนะครับมันมีหลายเรื่องราวครับที่มันสอดคล้องกันพอดีนะครับต้องบอกว่า โดยนะครับ เรื่องมงคลชีวิตแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไปถึงมงคลที่14แล้วครับข้อนี้ <coughs> ทำค่อนข้างจะยากนะครับค่อนข้างจะยากนะครับ ชื่อว่าเขาเรียกว่าทำงานไม่คั่งค้างนะครับ ซึ่ง การทำงานไม่คั่งค้างเนี่ยก็เป็นมงคลข้อหนึ่งนะครับ โดย หลักธรรมเนี่ยครับที่สอดคล้องที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้สำเร็จนั่นก็คืออิทธิบาท4ครับ งั้นอิทธิบาท4เนี่ยนะครับ ถ้าตกไปข้อใดข้อหนึ่งนะครับก็เรียกว่า จะไปไม่สู่ความสำเร็จนะครับ โดยประกอบด้วยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ตอนที่บรรลุธรรมนะครับ ที่นั่ง ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับก็ สำเร็จนะครับด้วยอิทธิบาทธรรมด้วยนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า ฉันทะเนี่ยก็คือ ต้องมีใจที่รักที่จะทำก่อนนะครับมาจากใจก่อนเลยนะครับ วิริยะก็มีความเพียรอย่างที่สุดนะครับ ซึ่งความเพียรเนี่ยเราไปดูได้นะครับในชาดกของพระมหาชนกได้นะครับ วิริยนะทุกขมัจเจตินะครับคนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนะครับตรงนี้นะครับฉันทะวิริยะจิตตะนะครับต้องมีความตั้งใจตั้งมั่นครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็วิมังสานะครับมีการ พิจารณาทบทวนอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในขั้นตอนการตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ มีฐานเนี่ยเป็นพื้นฐานธรรมที่ดูเรียบง่ายนะครับก็คืออิทธิบาท4นะครับ แต่ว่า ถ้าท่านไปดูนะครับในญาณต่างๆในการบรรลุเนี่ยจะเห็นได้ว่าก็มีความยากมีความซับซ้อนและมีเรื่องของพญามารด้วยซึ่งจะสอดคล้องกับพิมพ์พระที่เป็นปางมารวิชัยครับ คราวนี้ อุปสรรคนะครับของการที่จะทำงานไม่คั่งค้างนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอบายภูมิ6นะครับ ทางที่จะไปสู่อบายนะครับไม่ว่าจะเป็นก็คืออบายมุข6นะครับ ซึ่งอบายมุข6เนี่ยบางที บางสถานการณ์ก็จะหลีกเลี่ยงได้ยากนะครับอบายมุข6ประกอบด้วย 1 ดื่มน้ำเมาครับ 2 เที่ยวกลางคืนครับ 3 คือดูการละเล่นติดการละเล่นนะครับ 4 นะครับเล่นการพนัน 5 นะครับคบคนพาลหรือคบคนชั่วเป็นมิตรนะครับ 6 คือเกียจคร้านในการทำงาน 6 ข้อนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งนะครับมันก็มีโอกาสที่ทำให้เรา ทำในสิ่งใดที่จะให้สำเร็จบรรลุรุ่ล่วงเนี่ยไปได้ยากนะครับ แต่ปัจจุบันครับหลายท่านอาจจะทำงานหลายอย่างนะครับด้วยเขาเรียกว่า พฤติกรรมนะครับด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับภาระงานมันก็มีมากขึ้นมันก็เป็นไปได้ครับ ที่มีโอกาสที่จะ ทำแล้วไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องครับมันก็เลยเป็นองค์ประกอบแต่ว่าโดยหลักธรรมเนี่ยเราเรียนรู้เอาไว้ว่า1 ใน 38เนี่ยถ้าท่านทำงานลุล่วงได้หมดนะครับ ตามเป้าหมายเนี่ยคือไม่ค้างค้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับ <laughs> ซึ่งต้องบอกเลยว่าข้อนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ นะผมเองก็ยังทำไม่ค่อยจะได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราแลกเปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมพระกันครับแล้วพร้อมศึกษาทั้งรายละเอียดพระแล้วก็เรื่องราวธรรมะที่เกี่ยวข้องครับ
ครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าพระสมเด็จนะครับมี พระที่เป็นเนื้อเขียวนะครับอย่างองค์นี้นะครับ เป็น พิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้าย แล้วก็เนื้อเนี่ยนะครับเป็นลักษณะสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นลักษณะผงด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ทราบได้ว่าดินเนี่ยนะครับที่จะมีลักษณะสีเขียวได้เนี่ย ก็จะเป็นดินกลุ่มที่ เป็น ธาตุทองแดงนะครับ copper นะครับหรือไม่ก็เป็นหินไปเลยนะครับ ที่จะมีลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ผสมเพราะฉะนั้นสีที่อยู่ในพระนะครับจะไม่ละลายน้ำนะครับ จะไม่เหมือนกันผสมสีสมัยใหม่นะครับในองค์พระนะครับ แล้วก็ไหนๆเราหยิบพิมพ์เส้นด้ายเรามาดูนะครับ โดยลักษณะพิมพ์เส้นด้ายครับโดยรวมนะครับ มักจะมี เส้นที่เป็นกรอบเล็กๆนะครับซึ่ง เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายเนี่ยเป็นพิมพ์ที่มีลักษณะการแกะในสมัย นะครับ 2411 โดยพระที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นพระ เรียกว่าเป็นสกุลช่างหลวงสกุลวังนะครับพระพิมพ์เส้นด้ายนี้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเนื้อลักษณะนี้ด้วยนะครับซึ่ง มีการผสมนะครับ ผงที่เป็นมวลสารเนี่ยจะเห็นลักษณะสีน้ำตาลเนี่ยจะมีนะครับแล้วเส้นด้ายก็จะมีลักษณะเส้นด้ายรางน้ำเนี่ยนะครับก็เนี่ยเป็น ร่องรางน้ำนะครับถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นพระประธาน ก็จะมีชายจีวรนะครับแล้วก็ ฐานเขียงเนี่ยนะครับเส้นรางน้ำเนี่ยจะด้านเนี่ยซ้ายองค์พระจะปิดและเปิด ด้านขวานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์พระประธานเส้นด้ายก็จะคือจะปิดทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะเส้นก็จะเป็นลักษณะเส้นด้ายครับแขนจะเป็นลักษณะวงโค้งนะครับใบหน้า มีทั้งกลุ่มที่เป็นเม็ดพริกไทยนะครับแล้วก็ ลำคอเลือนหายนะครับ เกศเรียวจรดซุ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เนื้อนะครับเป็นลักษณะเนื้อผงครับองค์นี้แต่ว่าพระที่อยู่ที่นครไทยนะครับ ตอนที่ผมได้มานะครับองค์นี้เนี่ยให้ดูนะครับ เห็นไหมครับลักษณะพิมพ์ เป็นอกนูนแล้วก็จะไม่เหมือนกับพระพิมพ์นางพญาปกติที่เราท่านรู้จักกันนะครับ เนี่ยนะครับสังคติชัดเจนนะครับ แล้วองค์ใหญ่นะครับจริงๆองค์นี้เนี่ยนะครับตอน ที่ได้มาในเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ลักษณะดินที่เกาะอยู่นี้นะครับจะหนามากนะครับแล้วก็พระมี2ด้านนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีทั้งตรงแล้วก็แนวนอนนะครับ ปางมารวิชัยนี่นะครับ ลักษณะพระปางมารวิชัยก็เป็นลักษณะที่ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ในระหว่างเวลาตอนที่ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่นะครับแล้วก็ บำเพ็ญเพียรนะครับใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ในระหว่างนั้นนะครับก็มีพญามารเนี่ยเข้ามา เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคเลยนะครับเข้ามา ก่อกวนเพื่อไม่ให้ที่ท่านบรรลุธรรมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า อยู่ในบทพาหุงนะครับที่ท่านสวดนะพาหุงสหสมาภินิมิตสาวุทันตังคีเมครัง อุทิตโครตเสนนมาลังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสา พวนเตชัยมังคลานิมาราดิเลก็เนี่ยคือไล่ไปเรื่อยนะครับ ประเด็นก็คือพอพญามารเนี่ยยกกองทัพมาเนี่ย นะครับก็บอกว่าลุกจากบัลลังก์ในบัลลังก์นี้ไม่ใช่ของท่าน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ บอกว่าท่านสั่งสมบุญบารมีมานานแล้ว นี้ผมย่อนะครับมีพระแม่ธรณีเป็นพยาน ในทุกภพทุกชาติที่ท่านเกิดมานะครับ ทุกครั้งที่มีการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยก็จะมีการ หลั่งน้ำนะครับ ลงไปเหมือนเรากรวดน้ำนะครับลงไปที่พระแม่ธรณีนะครับที่แผ่นดินเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระแม่ธรณีเป็นพยานเนี่ยก็ได้บิดน้ำนะครับที่สั่งสมบุญไว้ทั้งหมดนะครับเป็นมวยผมออกมาขับไล่พญามาร อันนี้โดยย่อนะครับหากเป็นคติธรรม ในลักษณะของ เขาเรียกว่าปริศนาธรรมนะครับต้องบอกว่า นะครับมือเนี่ยที่พาดลงมานะครับจริงๆแล้วก็อย่างนี้คือถูกต้องนะครับคือไม่ได้ไปอยู่ที่หัวเข่าพอดีนะครับ พาดตรงและปลายนิ้วนะครับขององค์พระ ไปที่พระแม่ธรณีเนี่ย เวลาท่านเจออุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับที่เข้ามาในชีวิต ก็ให้นึกถึง ผลบุญนะที่เคยทำมาทั้งหมดนะครับรำลึกไว้นะครับ อุปสรรคนานาประการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยผ่านมาแล้วภพชาตินี้เคยเจอเรื่องนี้มาแล้วสร้างกุศลแบบนี้ชนะมาได้ชนะมาได้ นะครับทั้งหมดก็สั่งสมนะบุญบารมีก็เลยมาช่วยที่สั่งสมมาทั้งหมด ซึ่งอันนี้นะครับตรงกับมงคลชีวิตข้อที่5นะครับที่เราพูดไปแล้วนะครับ ปุเพกตปุญญตานะครับการสั่งสมบุญบารมีมาก่อนนะครับ งั้นทำทุกวันนะครับ คราวนี้พระที่ได้มานะครับก็ เนี่ยดินนะก็จะแข็งมากตอนที่ผมได้มานะผมต้องแช่น้ำนะครับ อยู่หลายวันแล้วก็เอาแปรงทองเหลืองขัดด้วยนะครับ ตอนแรกเลยนะไม่ทราบว่าเนื้อในเขียวนะครับ ได้มาคือเนื้อจะเป็นดินเนี่ยดินแดงทั้งหมดเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับตอนที่ได้มานะครับ แต่สาเหตุที่ผม สนใจนะครับก็เพราะว่าที่นั่นมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ต้นจำปาขาวอายุก็700กว่าปีแล้ว เราก็เชื่อว่าน่าจะมี พระมีอะไรที่เอาละมีอยู่ในยุคนั้นซึ่งคำว่าพระปางมารวิชัยเนี่ยก็หมายถึงชนะมาร นะครับตรงตามพุทธประวัติที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะพระก็เป็นได้ว่าจะเป็นพระลักษณะของการแจกนักรบ แล้วสีเนี่ยในด้านในนะเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ย ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นหินนะครับที่พบสมัยนั้น แล้วก็อาจจะเชื่อว่าเป็นหิน หรือกลุ่มดิน ที่มีความพิเศษมากกว่าปกติก็ฝากเอาไว้แต่เนี่ยนะครับดินกรุเนี่ย นะครับเนี่ยแข็งมากผมเอานี่ขูดให้ดูเลยนะครับเนี่ยนะครับ คือตอนมาดั้งเดิมนี่คือ ปกคลุมทั้งองค์พระครับไม่ใช่แช่น้ำไม่ใช่แปรงทองเหลือง แต่ถ้าขัดไปเรื่อยๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์ก็จะมีหูมีตานะครับ สังคติชัดเจนนะครับ แขนนะครับเป็นลักษณะแขนโค้งนะครับ มีชายจีวร มีสองด้านนี่เป็นลักษณะแนวนอนเช่นเดียวกันครับ ที่ผมให้ท่านดูนะครับ พระ ชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีมูลค่า ทาง พุทธพาณิชย์นะครับ แต่ว่า กลับเป็นเรื่องดีนะสำหรับนักสะสม ผมเองเนี่ยตอนที่ไปนะครับยิ่งดีแล้วยิ่งไม่เหมือน นะครับนี่แปลว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ ทางวัดเองนะวัดกลางนะครับก็มี ประวัติความเป็นมาตั้งแต่ต้นจำปาที่มีอายุถึง700ปีแล้วก็ยังมีเรื่องราวของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์อีกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ด้านหลังนะครับ เป็นปางมารวิชัยนะครับและตรงนะครับ ถามว่าทำไมถึงมี2ด้านอันนี้ผมเองก็ยังตอบไม่ได้เราก็ต้องศึกษา ค้นคว้ากันไปแล้วมีลักษณะหลายพิมพ์ด้วยนะครับเนี่ย ด้านหลังที่แบบมีหน้ามีตาด้วยนะครับ นี่ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะมีรอยตอกตัดนะครับ3องค์ในกลุ่มพิมพ์เดียวกันนะครับ คราวนี้ผมยังมีกลุ่มที่ เป็นเนื้อที่ยังไม่ได้เอาดินออกเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับจะค้นมาให้ดูนะเพื่อนว่าเก็บไว้ที่บ้านพ่อนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ดินเนี่ยแน่นเลยนะครับอันนี้นานแล้วเนี่ยเกือบ20 ปีแล้วเนี่ยเราก็ ขัดออกได้นะครับเนี่ยเป็นรอยให้เห็นนะครับ แต่ใหม่ๆตอนที่หนาเนี่ยโอ้โหต้องใช้ผมใช้แป้งทองเหลืองเลยนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้หลายวันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ย รู้จักผมมานานจะพบว่าจริงๆองค์ที่ท่านเห็นอยู่องค์นี้นะครับที่เป็น อกนูนใหญ่พิมพ์ทรงนะครับนี่มีหน้ามีตานะจะเป็นองค์ที่ผมพกประจำองค์นี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเราก็จะเห็นคติการสร้างของพระที่มีสระเนื้อเขียวนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าเป็นพระที่ ใช้นะครับแจกในการทำสงครามให้กับทหารต่างๆนะครับ ในการรบนะครับเป็นขวัญและกำลังใจนะครับในการคุ้มครองเพราะฉะนั้นเนี่ย พระปางที่เห็นก็จึงเป็นปางมารวิชัยด้วยนะครับ หลายๆท่านก็จะพบเอ๊ะทำไมพระ โบราณถึงจะเป็นปางนี้เยอะนะครับ มีพระกำแพงซุ้มกอนะครับกับพระสมเด็จเนี่ยอย่างพระสมเด็จเนี่ยเป็น ปางสมาธิอย่างพระกำแพงซุ้มกอก็ชัดเจนครับก็คือ ลักษณะก็คือสืบทอดพระพุทธศาสนาก็จะเป็นปางสมาธิ พูดถึงเรื่องของการตรัสรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นปางที่ต่อจากปางมารวิชัยนะครับ มารวิชัยก็คือชนะมารนะครับ เห็นไหมครับก่อนที่จะตรัสรู้ครับ ต้องเอาชนะพญามารให้ได้ก่อนซึ่ง พญามารที่ว่าถ้าเป็นปริศนาธรรมก็เป็นกิเลส แต่เมื่อเสร็จสมชนะแล้วก็เป็นปาง สมาธินี่ก็เป็นเนื้อเขียวเหมือนกันนะครับนี่ให้ดูกลุ่มที่นี่เป็น พิมพ์เชียงแสนนะครับเนื้อเขียวนะครับ แล้วก็ออกไปทางเนื้อหินด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ให้ดูนี่ก็จะได้รู้ว่าการสร้างพระ ที่เป็นเนื้อเขียวเนี่ย มีความสำคัญนะครับและมีมาตั้งแต่ในอดีต ถ้าในอดีตเราบอกกันเลยอย่าว่าในอดีตแล้วในสมัยยุคสมเด็จพระจารย์โตเองเนี่ย ดินหรือหินที่มีสีเขียวก็ไม่ใช่สิ่งที่หาง่ายนะครับบางทีก็ต้องไปดูหินที่เป็นหินหยกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อที่หายากในยุคนั้นและก็มีความพิเศษ นะครับมีความพิเศษ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของพระที่มีหน้ามีตาเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ พระที่สร้างในอดีตสร้างให้ครบหมดครับ มีพระสมเด็จของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยที่สร้างมาแบบไม่มีหน้ามีตา เชื่อว่าแฝงไปด้วยคติธรรม ที่ มีอยู่นะครับ เอาครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบอย่างอื่นดูบ้างครับ พระนะครับใครที่รู้จักจะทราบเลยว่า มีมากุตั้งแต่มากว่า20 ปีแล้วนะครับวันนี้เราทดสอบแร่เหล็กนะครับ ได้นะครับแล้วก็มี สมัยก่อนนะครับในยุคนู้นเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเคยเสด็จไปด้วยนะครับแล้วก็ มีการพูดนะครับบอกกล่าวกันต่อว่ามีการนำพระชุดดังกล่าวนะครับคัดนะครับ เข้ามาอยู่ใน กรุงเทพด้วยนะครับก็มาเป็นกรุฝากของกรุวังด้วยนะครับ นะครับในยุคนั้นนะครับโดยมีพระที่เป็นนางพญาเนื้อเขียวด้วยนะครับ จริงๆจะเรียก ก็คือเราเรียกศัพท์ไปแล้วนะครับถ้าพูดจริงๆก็ต้องเป็นพระ ปางมารวิชัยนะครับ ถ้าชุดนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็น พระปางมารวิชัยกรุนครไทยนะครับ โดยประวัติถ้าเกิดสร้างในยุคนั้นจริงก็คือ เก่ากว่านะครับแล้วก็เป็นยุค สุโขทัยเลยนะครับ โดยนะครับเมื่อกี้องค์หนึ่งไปแล้วครับโดยแต่ละองค์นะครับเราก็สามารถสัมผัสนะครับแร่เหล็กได้นะครับที่มีอยู่ในองค์พระนะครับ นั่นคติการสร้างนะครับพระที่มีมวลสารมีดินที่มี แร่เหล็กอยู่ในองค์พระมีมาแต่โบราณแล้วนะครับ ทุกองค์นะครับ มีมาแต่โบราณนะครับ เป็นลักษณะที่มีนะครับแค่ว่า มีมากหรือมีน้อยนะครับมีมากหรือมีน้อย ผมก็ลองทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็พบได้ว่าหลักบางอย่างนะครับเป็นหลักการสร้างพระนะครับ ที่มี คำว่าคุณภาพในอดีตก็คือตรงนี้แหละครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดู X-ray fluorescence แล้วดู ภาพ ของการ ส่องแบบกล้องกำลังสูงบ้างครับ
ดูจากองค์นี้นะครับ นี่ มีหน้า มีตานะครับชัดเจนนะครับ ลักษณะนะครับ เนื้อนี่ก็ต้องเป็นกลุ่มหินดินเขียวนี่นะครับนี่ที่มีในยุคนั้นนะครับ โดยเจออะไรบ้างนะครับถามว่ากลุ่มที่เป็นแร่ เม็ดมะขามมีไหมครับมีนะครับ แล้วก็มี ผงทองอยู่ด้วยนะครับ ผมซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องดูว่าใช่หรือเปล่านะครับนี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับบริเวณนี้นะครับ เราจะมีดินกลุ่มที่เป็นแร่เม็ดมะขามนะครับที่มีอยู่ นะครับ ค่อยๆดูนะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือทองนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมขยับให้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผงทองนะครับ เป็นคติการสร้างนะครับในยุค ต่างๆนะครับ นี่เห็นนะครับ ก็เป็นพระนางพญาเนื้อเขียวนะครับ จริงมีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์ ตรงนี้ก็เป็นผงทองนะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ เหล่านี้เนี่ยจะเป็นคติการสร้างนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ นะครับ และเนื้อผ้านี่ก็มีลักษณะผลึกขึ้นด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวดูเป็นภาพรวมนะครับ จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า ต้องขูด เอาดินล้างออกพอสมควรนะครับกว่าจะได้เห็นเนื้อในอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นองค์เล็กนะครับ เป็นปางมารวิชัยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นลักษณะของดิน นะครับที่ใช้ทำพระนางพญาผสมอยู่ด้วยนะครับเนี่ย สีน้ำตาลที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับก็มี รวบกันอยู่นะครับ เนื้อก็เป็นลักษณะเนื้อเขียวนะครับ ดินเขียวนะครับ มีมานานแล้วนะครับ นั้นกลุ่มดินเขียวส่วนหนึ่งที่มีมาก่อนแล้วก็มี นะครับในยุครัตนโกสินทร์ที่ มีมาจากจีนนั่นก็มีนะครับเพราะเนี่ยเราก็ ดูหลายๆองค์ประกอบนะครับ
ครับสำหรับ X-ray Fluorescence นะครับ เราก็ทดสอบนะครับดูนะครับว่าจะได้ทราบนะว่า โดยเนื้อนะที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับน่าจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับแต่โอเคนะครับในจุดที่ท่านเห็นด้านขวาที่เป็นแร่ ที่เป็นจุดละเอียดเล็กเล็กๆเล็กๆเนี่ยมีเยอะนะครับแต่เราดูหลักๆนะครับแล้วก็พบเนี่ยซิลิคอนนะครับตรงนี้น่าจะมาจากกลุ่มที่เป็นดินเป็นหินนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นหินปูนธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับ ครับ นอกจากนั้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องของ ปูนเนี่ยจริงๆมีการทำมานานแล้วนะครับก็จะมีผสมอยู่ด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มที่เป็น นะครับแคลเซียมนะครับแล้วก็มี เหล็กนะครับอยู่ที่ 2% เท่านั้นเองนะครับแต่ 2% ที่ว่าคือ 2% ในกลุ่มที่เรากรองสัดส่วนที่ท่านเห็นนะครับ แล้วก็ นะครับมีธาตุอื่นมี copper ครับทองแดงก็คืออย่างที่บอกครับคือธาตุสีเขียวเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะดินที่เป็นทองแดงด้วยแต่อันนี้แน่นอนแล้วนะครับอาจจะเป็นกลุ่มหินที่เป็นหลักที่เป็นกลุ่มสีเขียวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับหลังจากชมไปนะครับต้องบอกว่า ในเชิงการอนุรักษ์อย่างที่บอกนะครับเราก็พยายามดูนะครับว่า พระสมเด็จที่ท่านเห็นในตอนต้นคลิปนะครับมีเนื้อเขียวเป็นเนื้อผงแห้งด้วยนะครับแต่ว่าในพระที่เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยทรงสามเหลี่ยม พิมพ์ทรงแบบพระนางพญาเนี่ยที่เป็นเนื้อสีเขียวก็มีเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีมานานแล้วด้วยนะครับฉะนั้น พระนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีความเป็นมาแล้วก็บ่งบอกถึงหลักธรรม นะครับและก็พูดถึง ประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธประวัตินะครับทั้งหมดนี้นะครับมีประโยชน์ต่อการศึกษาและเรียนรู้นะครับโดยสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่ผมพูดเสมอนะครับว่า ขอให้ท่านนะครับดูพระแล้วก็ศึกษาหลักธรรมไปด้วยนะครับ พุทธคุณนะครับ อยู่กับองค์พระ นะครับโดยที่ผู้สร้างนะครับได้ อาราธนา นะครับมนต์วิเศษต่างๆที่จะปกป้องพระเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะผ่านระยะเวลานานไปกี่ ร้อยกี่พันปีจนครบ 5,000 ปี ก็ยังคงดำรงพระองค์นั้นไว้อยู่ ผู้คนนะครับพุทธศาสนิกชน ที่ ได้มีโอกาสบูชา นะครับปฏิบัติหลักธรรมนะครับจิตของท่านสงบธาตุทั้ง4ครบดินน้ำลมไฟนะครับอานุภาพก็จะเกิดขึ้นนะนี่ผมก็พูดเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญและ ท่านยิ่งรักษาธรรมนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปจนถึงที่สุดหรอกครับ หมวดไหนหลักธรรมไหนที่เราพอทำได้เราก็ทำ ผมเชื่อว่าพุทธคุณนะครับที่มีอยู่ในองค์พระ ก็จะเชื่อมต่อกับ คุณงามความดี ธรรมะที่ท่านได้ปฏิบัติในจิตของท่านก็จะเกิดอานุภาพ ที่ ไม่สามารถบอกได้นะเพราะอานุภาพนั้น แต่ละท่านจะได้รับอะไรบ้างบางท่านก็แคล้วคลาดปลอดภัยบางท่านก็มีโชคมีลาภ นะครับบางท่านก็ประสบความสำเร็จบางท่านก็ มีเงินทองไหลมาเทมานะครับซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ แต่ว่าโดยองค์พระเนี่ยนะครับพุทธคุณนะท่านมีอยู่แล้วนะครับ และเรายิ่งศึกษาหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันครับ ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำราครับ สวัสดีครับ